เอเลียสเองบอกเหมือนกันว่าเกมนี้สำคัญจริงๆนะครับ ทุกคนกระหายที่จะคว้าสามแต้มมากเลยนะครับ
อืม
ก็เชื่อว่าจะมีความกดดันเหมือนกัน แต่ว่าเราเองก็คงต้องผ่านไปให้ได้ เกมนี้ไทยจะชนะสิงคโปร์ก็ไม่ง่ายนะ
อืม
แต่ตั้งเป้าคือต้องคลีนชีทไว้ก่อนพี่โบ
ครับ
คือไม่เสียประตูเนี่ยอันนี้สำคัญมากนะผมมองว่าจะทำให้เราเองรักษาโมเมนตัมได้ดีพอนะครับแล้วก็หวังว่าจะทำประตูให้มากเพียงพอต่อการเข้ารอบต่อไปพี่โบ
อืม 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 นะครับ ไม่แน่ใจเรามีผังไว้ไหม อย่างถ้าไม่มีไม่เป็นไร
อืม
เดี๋ยว
อย่าง
อ่า เดี๋ยวมาดูว่าผังที่น่าสนใจในการที่จะเจอกับสิงคโปร์
ครับ
เพราะว่าก็น่าสำคัญนะ
ครับ
ว่าจะจัดตัวยังไงเหมือนกันคือผมว่าคงไม่ได้จัดตัวเหมือนในเกมที่จีนแน่นอน
อืม อืม
ร้อยเปอร์เซ็นต์
อืมอืม
นะครับ เกมกับจีนเนี่ย เอ่อ เขา เขามองแท็กติก แล้วก็จัดตามแท็กติก
อืม
เกมกับสิงคโปร์เนี่ย
อืม
เราคงไม่ได้ไปนั่ง นั่งรับหรอก
ครับ
ใช่ไหม ไม่ได้ไป
บุกอย่างเดียว
เออ มันต้องบุกอย่างเดียว จะบุกยังไงกองหลังจะมีใครบ้าง
ครับ
กองกลางจะมีใครบ้าง
ครับ
กองหน้า เอ้ย เล่นมุ้ย มุ้ยอาร์มเลยไหม
อืม หน้าคู่เหรอ
เออ หน้าคู่ไปไหม
น่าสนใจ
นะครับ มีชนาทิพย์ด้วยหรือยังไงดี
อืม
ไม่รู้แหละ
อืม
ผมว่าไอ้ตัวการจัดตัวว่าน่าสนใจเหมือนกันว่าเกมนี้จะจัดอย่างไร
ครับ ใช่นะครับผม เนี่ย โอ้โห คนคอมเมนต์มาบอกเกมนี้ง่ายมาก สบายๆนะครับ โอ้โห ผมว่าก็ไม่ได้
ไม่ง่ายเกิน
ง่ายขนาดนั้นหรอก
มันมาด้วยเงื่อนไข
ใช่
มันมาด้วยเงื่อนไข มันไม่ ไม่ง่ายหรอก
ประมาทไม่ได้นะเกมเนี้ย
อืมใช่ คือถ้าเกาหลีชนะจริง แต่ชนะหนึ่งลูกเนี่ย เราก็ยิงสามลูกก็ไม่ง่ายนะ
ครับ
เนาะ ยิงสามลูกก็ไม่ง่ายเลย
ไม่ง่ายไม่ง่าย อืม เนี่ย ก็เมื่อวานมีฟิตเนสโค้ชนะ ที่เป็นชาวญี่ปุ่น
อ่าอ่า
ก็เคยทำงานกับโยคิมเลิฟ ทีมชาติเยอรมนีตอนบอลโลกเหมือนกัน
อืม
ก็ ก็มาในการซ้อมเมื่อวานแล้วนะครับ
ไม่พลาดทุกเรื่องราวกีฬากดติดตาม Subscribe YouTube ของไทยรัฐสปอร์ต ช่องกีฬาเพื่อคนรักกีฬาทุกคน